กรดไหลย้อนมา11 ปี
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่คลอดลูกชายได้6 เดือนค่ะ
คลอดลูกชาย6 เดือน
ค่ะ
แล้วมันมีอาการยังไงครับ
คือมันจะแน่นหน้าอกมันหายใจไม่ออก เสร็จแล้วมันจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราเป็นอะไรอะค่ะ หนูคิดว่าตัวเองเป็น
อืม
ที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเราคลอดลูกใหม่แล้วเรากินอาหารผิดอะค่ะ
คลอดลูกใหม่แล้วกินอาหารผิด
ใช่ใช่ภาษา ใช่ใช่ค่ะ
ผิดสำแดงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
คือตามโบราณนะคะ
ครับ
คนที่คลอดลูกใหม่ๆเขาจะห้ามอาหารหลายอย่าง
อืม
อันนี้ก็เป็นความฉลาดของคนโบราณที่ป้องกันไม่ให้เกิดอะไรจริงๆอาหารหลายอย่างที่เขาห้ามก็กินได้ไม่ใช่กินไม่ได้นะคะ
ครับครับ อ่าฮะเสร็จแล้ว
ค่ะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เป็นเพราะว่ามีผลจากตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคือ
คือมันจะแน่นแน่นหน้าอกอะค่ะ เสร็จแล้ว
เสียดแน่น
ใช่ค่ะ เสียดแน่นแล้วเวลาที่เราหายใจนะคะ มันต้องแบบเหมือนแบบต้องตั้งใจหายใจอะค่ะ ต้องนั่งตัวตรงๆ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แต่มันไม่สุดอะค่ะ
ไม่สุดปอด
ใช่ค่ะมันเหมือนว่าเราเอาอะไรสักอย่างหนึ่งไปกั้นไว้อะค่ะแล้วมันแน่น
อืม อืมอืม
พอมันแน่นปุ๊บเราต้องพยายามหาวออกมาค่ะ หาวเพื่อที่จะได้ให้แบบ
อ๋อเพราะไม่ออกซิเจนมันใหญ่เพราะว่าช่องปากมันใหญ่กว่าหรือเปล่าฮะ
ใช่เสร็จแล้วก็เอ๊ะ มันก็เริ่มดีขึ้น แต่มันทำให้เราเสียบุคลิกอะค่ะ วันหนึ่งได้รู้จักกับคนนึงอะค่ะ ที่เขาก็แนะนำให้เราอะทาน
อืม
แต่เราก็ไม่กล้าทาน จนกระทั่งวันหนึ่งได้มานั่งฟังเหมือนที่เขานั่งฟังเงี้ยค่ะ
นั่งฟังบรรยายในห้องนี้
เสร็จแล้วก็คือนั่งฟังฟังไปฟังมา เอ๊ะ มันเริ่มแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก แต่ตอนนั้นยังไม่มีอาจารย์ขึ้นมาบนเวทีนะคะ
ครับ
ทีนี้เริ่มหงุดหงิดหงุดหงิดก็เลยออกไปข้างนอก แล้วไปเจออาจารย์ทั้งสองท่านนะคะอยู่ที่หน้าลิฟต์
ครับ
ค่ะ ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ หนูเป็นอะไรไม่รู้ หนูอาจจะเป็นหอบหืดก็ได้ ถ้าหนูเป็นหอบหืดนี้ต้องทานตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เสร็จแล้วอาจารย์ทั้งสองท่านท่านก็บอกว่า
ครับ
ลองทาน กาซิเนียสิ
สีเขียว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ให้ทาน2 เม็ด หนูก็เลยบอกว่ามันจะแน่ใจมันจะจริงหรอ มันจะหายหรอ ซึ่งเราเป็นมานานแล้วอะค่ะ
ครับครับ
ก็เลยลองก็ตัดสินใจไปซื้อเสร็จแล้วก็อาจารย์บอกว่า2 เม็ดใช่ไหมคะ หนูกิน4 เม็ดเลยค่ะ
เอออยากหายจัดเลย
ใช่ค่ะคือ
พิสูจน์เลยไหม
ใช่พิสูจน์เลยค่ะเสร็จแล้วก็เริ่มดีขึ้น
อืม
ซึ่งก็สามารถนั่งฟังได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งปกติจะพยายามหาวให้ตัวเองหายใจให้ออกอะค่ะ
อืมอืมอืม
คือมันทรมานค่ะ บางทีนอนอยู่ตี 3ตี 4อะค่ะต้องลุกขึ้นนั่งมา
ครับ
นั่งแล้วก็เพื่อ
มานั่งหายใจ
ใช่ค่ะ
ลุกขึ้นมาเพื่อหายใจ
ใช่ค่ะ
เออ
มันเหมือนกับว่า เอ้ย มันไม่ไหวแล้วอะ
อย่างนี้ถือว่ารุนแรงไหมครับอาจารย์ครับ
ก็ ค่อนข้างรุนแรงอ่ะถ้าแบบต้องลุกขึ้นมาพยายามหายใจเนี่ยแล้วก็มันเรื้อรังมานานไงใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็
อืม
คือมัน
เพราะว่ามันแน่นขึ้นมาเนี่ยมันจะดันกระบังลมไงฮะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าแก๊สในกระเพาะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันจุกเสียดแน่นเนี่ยมันจะดันกระบังลมขึ้นกระบังลมก็ไปดันปอดเราไปบีบปอดเรา
อืม ครับ ปอดก็เล็กลง
ให้เล็กลงมันก็หายใจได้น้อยลง
พื้นที่หายใจก็เล็กลงอ๋อ
ค่ะเสร็จแล้ว
อ๋อฮะ
พอเป็นตัวนี้แล้วเราก็เป็นภูมิแพ้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จากงานที่ทำอะนะคะก็คือลูกน้องอะเขาจะเอาคือหนูทำงานในสปานะคะแล้วลูกน้องเขาจะเอาพวกการบูนพวก
ครับ อืม
สารหอมระเหยนะคะ
น้ำมันหอมระเหย
ใช่ค่ะมาจุดเราก็ อยู่ดีๆมันก็เป็นผื่นเล็กๆขึ้นนะคะเสร็จแล้วมันก็ทำให้เราคันเหมือนกับคันเสร็จ
อืม แพ้แหละ
มันก็จะ ขึ้นทั้งหน้าทั้งตัวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พอได้มารู้จักตัวนี้ปุ๊บภูมิแพ้ก็หาย
อือฮะ
ปัจจุบันนี้3 ปีแล้วนะคะที่ BIM อะค่ะ
BIM มา3 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ไออาการตรงที่เหมือนกรดไหลย้อนที่แน่นหน้าอกหายใจไม่เต็มปอดเป็นยังไงฮะ
ก็ ดีขึ้นค่ะไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้วก็ไม่เป็นอาการนั้นอีกแฟนไม่ต้องลุกขึ้นมาตี 3เพื่อที่จะมาช่วยหายใจค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
ผมอยากจะถามว่าทำไมต้องทานถึง3 ปี
อ๋อคือที่ทานมา3 ปีนี้คือ เป็นการชอบส่วนตัวด้วยหรือเปล่าไม่รู้ค่ะแล้วก็มันทำให้เรามีสุขภาพดีปัจจุบันนี้ทั้งบ้านหนูสุขภาพดีมากเลยค่ะ
คือแต่จริงๆแล้วหายตั้งนานแล้ว
หายตั้งนานแล้วค่ะแต่ที่ทานเพราะว่าเป็นคนตัวดำแล้วอยากขาว แล้วมันช่วยได้
อันนี้ต้องปรึกษาส่วนตัวนะฮะ <laughs> อาจารย์พิเชษฐ์มีสูต
<laughs>
รลับมีสูตรลับอยู่นะฮะ
คือเป็นคนตัวดำ
อืม
แต่อยากขาวก็เลย
ใครถามบอกผิวคมเข้ม ผิวสีเข้มอ่า
<laughs> ค่ะ <laughs> แล้วอยู่ระยองด้วยเนาะใกล้ทะเลมากเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่าแสดงว่าตอนนี้อาการกรดไหลย้อนกระเพาะ
ค่ะ
ต่างๆรวมไปถึงภูมิแพ้
ใช่ค่ะแล้วมีอีกโรคหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะหายได้
คือ
ไมเกรนค่ะ
อ๋อเป็นไมเกรนด้วย
ใช่ไมเกรนหายไปแบบ ไม่น่าเชื่อไม่รู้ตัวค่ะซึ่งเป็นตั้งแต่สมัยเรียนอะ
ไม่รู้ตัว
แล้วคือมันหายไปแบบเงียบๆอะ
คือปกติกินยาไมเกรนถี่แค่ไหนฮะ
เมื่อก่อนซึ่งเวลาปวดเนี่ยค่ะเดินไม่ได้นะเวลาเดินนี่ต้องจับ พยุงสมองอะค่ะ
อ่าฮะ
เพื่อที่จะเดินไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
พ่อกับแม่นะเคยคิดว่าลูกกูต้องตายแน่ๆสารพัดโรคอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> แต่จริงๆมันก็เป็นแค่อาการนะอาจารย์ครับไมเกรนเนี่ยยาจริงๆถ้าเกิดคนเป็นแล้วทานเป็นประจำมีผลกระทบอะไรไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือยาทุกอย่างมันมีฤทธิ์ข้างเคียงทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
ยาไมเกรนนี่มีทั้งยารักษาและยาป้องกัน
อืม
ยารักษาก็จะเป็นยาแก้ปวดธรรมดารวมไปจนถึงยาต้านการอักเสบที่มีฤทธิ์ระงับปวดดีๆ
ครับ
ไปจนถึงขั้นรุนแรง ขั้นที่แรงหน่อยก็จะเป็นยาเฉพาะเจาะจงสำหรับไมเกรน
อืม อืม
นะฮะที่ไป รักษาจริงๆเลยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ไมเกรนนี่มัน
ครับ
จะหายหรือไม่หายเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย
อืม
เช่นถ้าเรายังคิดมากอยู่ยังเครียดอยู่ยัง
ภาวะจิตใจใช่ไหมฮะ
มีสภาวะอะไรหลายอย่างที่บีบคั้นอะไรมันก็จะเป็นอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับอืมแต่ทุกวันนี้
แต่เนื่องด้วยจากงานหนูก็เครียดนะแต่มันก็ไม่
ทำสปาทำไมเครียดล่ะ
มัน อ๋อไม่ค่ะคือตอนนี้อาชีพหลักของหนูก็คือขายประกันค่ะ
อ๋อตอนนี้เริ่มมาขายประกันก็เลยเครียด
ประกันชีวิต ใช่ก็คือเครียด
แล้วสปายังทำอยู่ไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ทำแล้วหนูเจ๊งไปเมื่อตั้งแต่
เอามันเจ๊งไงมันก็เลยเครียดใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
ก็ พอเจ๊งสปาเนี่ยแหละค่ะถึงได้มารู้จักกับ BIM อะค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าไม่งั้นก็ไม่รู้จัก
โอ้ยดีเนี่ยที่สปาเจ๊ง
<laughs>
เพราะได้รู้จัก BIM นี่ดีกว่าสปาอีกนะเนี่ยเออ
ใช่ค่ะก็คือ พอเริ่มเข้ามา
โอ้ยอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
โอ้ยไม่ค่ะตรงนั้นหายเครียดไปแล้วค่ะแต่ทีนี้แต่ก็คือแนะนำให้ทุกคนทานหมดเลยนะคะที่หนูรู้จักอะค่ะก็คือ
<laughs> อืมอืม ในบ้านทานกันหมดเลย
โอ้ยตาหนูอายุ80 86 87ยังปั่นจักรยานอยู่เลยค่ะ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
เพราะ BIM ค่ะคุณต้น
โอ้
ยายก็ BIM ตาก็ BIM แม่ก็
อ่า
BIM ลูกก็ BIM สามีก็ยัง BIM ค่ะ
โอ้ เป็นครอบครัว BIM นะ <laughs> เอาละครับทุกวันนี้ happy
happy ค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องของโรค
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็ที่สำคัญอยากจะสวยต่อละ
ใช่ค่ะ
เออพอสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมากวนใจเนี่ยมันก็ทำให้คิดไปอีกเรื่องหนึ่งละนะ
อืมค่ะ
ร่างกายแข็งแรงก็อยากจะเริ่มเสริมความงามดูแลเรื่องของผิวพรรณกัน
อืมค่ะใช่ค่ะเออเดี๋ยวขอเรียนถามอาจารย์นิดนึงนะคะคือตาหนูอ่ะเขาเป็น ที่เขาเรียกว่างูสวัสด์นะคะมันขึ้นหัวแต่ทำไมมันถึงใช้ได้อะค่ะ
อ่า
หนูให้ตา BIM อะค่ะแต่
เป็นงูสวัสด์
ค่ะงูสวัสด์ก็ติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะ
เกิดจาก
ค่ะ
ฮะซึ่งงูสวัสด์นี่มันก็จะไปตามเส้นประสาทเพราะว่าตัวไวรัสเนี่ยมันจะแฝงอยู่ในปมประสาท
ครับ
พอมันระบาดมันก็จะไปเป็นเส้นเป็นสายตามเส้นประสาทนั่นนะฮะ
อืม อ๋อค่ะ
อืม
ทีนี้ BIM ของเราเนี่ยที่อาจารย์พิเชษฐ์พูดก็คือมันเพิ่ม
พ่อ
TH1 ซึ่ง TH1 เนี่ยมันจะหลั่งสารไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาว
อืม ค่ะ
หรือทำให้เกิดการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เป็นเซลล์นักฆ่า ที่จะไปจัดการกับเชื้อไวรัสแบคทีเรีย
อืม
เชื้อราหรือสิ่งแปลก
อ๋อ
ครับ
ปลอมอะไรต่างๆได้เพราะฉะนั้นมันก็ใช้ได้นะ
ค่ะ
ก็คือมันไปฆ่าเชื้อไวรัสนั่นเอง
ค่ะ
ไวรัสมันก็ไม่มี
ค่ะ
ก็เลยหาย
ค่ะ
อ่า <laughs> เอาละครับอาจารย์พิเชษมีอะไรเสริมไหมครับ
ครับ คือวันนี้เนี่ย เราจะพบว่าหลากหลายอาการเหลือเกิน
ครับ
ครับแล้วก็ใช้แคปซูลไอ้เล็กๆนี่นะ
อืม
ไอ้จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมันก็ตอบโจทย์ได้ทุกปัญหา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าคนที่เข้ามาฟังครั้งแรกมันยาวิเศษหรือเปล่าแต่ละคนขึ้นมาเนี่ยมาโม้ให้ฟังหรือเปล่าเตรียมกันมาหรือเปล่านะครับหลายๆคนผมเคยเจอคนที่รู้จักนานแล้วที่ไปเมืองจีนคราวที่แล้ว
ครับ
เขาบอกรายการของเราเคยเห็นผมออกรายการแล้วบอกว่าแต่ละคนขึ้นไปเนี่ยโม้จังเลยว่ามันหาย
หน้าม้า
นะฮะ หน้าม้าหรือเปล่านะครับเพราะผมก็อยากจะเรียนว่า
อ่า
คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผมว่าเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนแล้วนะ
ครับ
เราคงจะไม่สามารถทำให้เขาขึ้นมาโม้ได้แล้วตลอดเวลา
อืม
3-4 ปีที่ผ่านมามีคนขึ้นเวทีเนี่ยผมว่าหลายร้อยคนละ
ครับ
นะครับเราคงไม่มีปัญญาไปทำให้เขา ช่วยเราจะได้ขึ้นมาโม้ออก อากาศนะครับผมก็เพียงแต่บอกว่าของเราก็ไม่ใช่ยาวิเศษแล้วก็ไม่ใช่ยาด้วย
ครับ ครับ
ของเราก็เป็นเพียงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยพัฒนาของเรา
อืม
อาจารย์นำภัยของผมกับผมเนี่ยทำงานร่วมกันมาเกือบ30 กว่าปี
ครับ
นะฮะเราก็พัฒนามันไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดเราก็ได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับซึ่งไม่ได้มีวิเศษอะไรเพียงแต่ไปจับประเด็นอยู่ที่ว่าไอ้การที่เราเป็นอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่สบายเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวของเราทำงานอย่างไม่สมดุลสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลให้กับเราไม่ได้
อืม ครับ
เราก็พยายามอย่างยิ่ง คิดอย่างง่ายๆก็ไปทำให้เม็ดเลือดขาวซึ่งธรรมชาติสร้างให้เรามา ทำงานอย่างสมดุลก็แค่นั้นเองครับ
อืม ครับ
และเพราะฉะนั้นร่างกายของเราถ้าเรามีภูมิอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างมันขึ้นมา
อืม
ดูแลสุขภาพของเราด้วยตัวเราเองได้อย่างกรณีอย่างเนี้ยที่บอกว่า3 ปีแล้วอยากจะใช้เนี่ยเพื่อจะให้ผิวสวย
ครับ
รู้สึกว่าผิวสวยขึ้นไหม
รู้สึกค่ะ
ครับ
เอาล่ะครับขอบพระคุณคุณสุดารัตน์ครับ
ขอบคุณ